และในวันที่ฝุ่น สองจุดห้า ครอบคลุมมหานคร ดิฉันก็มานั่งดื่มม็อกเทลที่นี่จ้า
จ้ะวันนี้ตามเรามาเข้าเมือง มากันที่มหานคร King Power จ้า โอเค เข้ามาแล้วในบริเวณ ticket นะคะ ชึบชึบเดี๋ยวเราจะไปกันที่นี่เลย
ได้ที่ชั้นสี่ตรงทาง
จ้ะเข้ามาก็ต้องถ่ายรูปสวยๆก่อนนะจ๊ะ ดูนางแบบเพื่อนเรา ทีมงานเขาก็จะแบบนะ ถ่ายให้สามแอคแล้วคุณก็ไปรอรับได้ที่ชั้นสี่นะคะ ดูความสวยงามของนางแบบ
เปลี่ยนคนไงวะ
<laughs> น้องก็แบบน่ารักมาก น้องก็ดูแบบว่าจริง
แล้วเราก็ขึ้นมาถึง Mahanakhon Bangkok Skybar บาร์ที่สูงที่สุดในประเทศไทย เดี๋ยวมาบอกว่าทำไมต้องมาที่นี่ก่อน ก่อนอื่นเราไปเริ่มกันที่ม็อกเทลสวยๆ นั่งมองแม่น้ำเจ้าพระยารอพระอาทิตย์ตก ส่วนอาหารนั้นเริ่มด้วยเซตสามคอร์สจ้า เราสั่ง หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อหัวกับเพื่อนของเรา จะเริ่มด้วยหมูย่างจิ้มแจ่วแบบนี้ สันคอนุ่มๆเลยจ้าเฮ้ย และที่คุณเห็นอยู่ข้างๆนะไม่ใช่มะเขือเทศนะ มันคือน้ำจิ้มแจ่ว จานต่อมาเราอะเลือกปลา เพราะว่าเราอะไม่อยากทานเนื้อแล้วมันเยอะเกินไป แต่ว่าน้ำจิ้มน่ะเด็ดเลยนะ ทานกับข้าวกล้องสวยๆ อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาของเพื่อนเราอะสาวอวบที่อยู่ข้างๆเนี่ย เขาทานอะไรจ้า <laughs> เกลือพริกไทยแจ่วเป็นอะไรไปไม่ได้ สเต็กจ้า เนื้ออย่างดี อืม น่ากินบะล่ะ มาคราวนี้เราจะเล่าให้ฟังทำไมเราเลือกมากินอาหารที่นี่ก่อน เพราะว่าเสียค่าอาหารน่ะตก หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อคน แต่ว่าได้ทั้งกินอาหารแล้วแถมยังสามารถขึ้นไปข้างบนที่ rooftop ได้ฟรี จากปกติที่เราต้องจ่ายค่าหัวคนละ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท เราถือว่ากินอาหารเสร็จแล้วสามารถเดินสวยๆขึ้นไปถ่ายรูปได้เลยจ้า นั่นถือว่าคุ้มกว่าและแล้วเราก็เดินทางมาถึงจานสุดท้ายในสามเซต เดี๋ยวปิดฉากจากขนมหวานเราจะขึ้นไปดูวิวสวยๆข้างบนกันนะ ตามไปจ้า
และแล้วเราก็จะไปที่โซนด้านนอกกันจ้า ว้าว บรรยากาศโรแมนติกมากๆค่ะ ว้าว ว้าว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้น 78 จ้า ไปด้วยลิฟต์แก้ว อันนี้แหละ และนี่คือพื้นที่
S D J.
countdown ปีใหม่ปีนี้จ้า สวัสดีค่ะ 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 ประสบการณ์ยามค่ำคืนนี้เพื่อนของดิฉันจะเดินขึ้นไปที่บริเวณไฮไลท์ที่สุดของ โอเค โอ้โห ทีมงาน ทีมงานมีไฟให้ด้วยนะคะ อย่าไปมองค่ะคุณ เน้นความสวยงามของภาพถ่ายพอค่ะ เรากำลังจะเดินขึ้นไปในจุดที่เรียกว่า The Peak หรือว่าสูงที่สุดในกรุงเทพมหานคร นั่นก็คือ สามร้อยสิบสี่ เมตรนะ สามร้อยสิบสี่ เมตร ซึ่งสูงกว่าที่จุดที่เราไปถ่ายรูปกระจกเมื่อกี้อีก เมื่อกี้แค่ สามร้อยสิบ เมตร บริเวณนี้ค่ะ
Sorry S D J.
และนี่คือจุดจัดงาน countdown ที่สูงที่สุดในกรุงเทพ สามร้อยสิบสี่ เมตรนะคะ จากข้างล่าง คิดดูว่าคุณจะเห็นพลุจากทุกทิศทุกทางทั่วกรุงเทพมหานคร ไฮไลท์ปะล่ะ ถ้ากล้ามาก็เจอกัน
Sorry S D J.
You can get some.